ถึงกับจำไม่ได้อดีตพระเอกดัง ต่าย นัฐฐพนธ์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อมากความสามารถคนหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับต่าย นัฐฐพนธ์ เชื่อว่าหลายๆคนนั้นคงจะรู้จักกับเขาเป็นอย่างดี เพราะว่าเขานั้นอยู่ในวงการมานานมาก และก็ยังมีผลงานออกมาให้เราได้ชมกันบ้าง หลายๆคนนั้นก็คงจะคุ้นชื่อคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดี และในวันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูภาพล่าสุดของหนุ่มคนนี้กัน บอกเลยว่าหน้าตานั้นหล่อไม่เปลี่ยนทีเดียว